สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์มครับ เช้าวันนี้จะพามา พาพี่น้องมาทำความรู้จักกับ พี่ทองดำนะครับ พี่ทองดำนี่ ทองดำเป็นควาย ของเสี่ยหนูนะครับเป็นควายเสี่ยหนูที่ผมรับมาดูแลให้ นะที่เป็น เป็นลูกชายของ พ่อทองตีนโตนะครับพ่อทองตีนโต ทองดำตอนนี้ก็อายุอานามก็จะประมาณ ย่างเข้า อ่าสามขวบนะย่างเข้าสามขวบ ก็จะเป็นควายทรงโครงโครงใหญ่นะครับพี่น้องโครงใหญ่ปัจจุบันนี้ความสูงก็อยู่ที่ประมาณร้อยห้าสิบกว่าเกือบเกือบร้อยหกสิบนะครับ นี่ เป็นควายที่จะโครงใหญ่กระดูกใหญ่นะครับเป็นควายโครงใหญ่กระดูกใหญ่ ก็จะ ลักษณะจะจะอ้วนยากนะจะอ้วนยาก อ่าตอนที่ก่อนอายุตอนเด็กๆนะครับ ก็เป็นควายที่โครงใหญ่มาอย่างเงี้ยครับกระดูกใหญ่ๆ ไม่อ้วนนะเลี้ยงถ้าเลี้ยงยังไงก็ไม่อ้วน นะเพิ่งมาอ้วนตอนนี้ครับเพิ่งมาอ้วนใหญ่ตอนนี้ขยับไปที่ลูกแต่ละตัวขวางหมดเลยขยับหน่อย เดี๋ยว ขยับดีๆ ถุงทอง ไอ้เจ้าบัวเอกนี่ขวางไปไป ไป บัวเอกขวางป้าตลอดเลย นะครับพี่น้องแป๊บหนึ่ง ผมขออนุญาต เนี่ย อันนี้ด้านท้ายเขานะครับ โอ้ย บัวเอกบัวหลวงไป บัวหลวงไปลูก มันเกะกะลูกสาวเนี่ย อ่ามาดูกันชัดๆครับ จะเข้ามาข้างในนี่ เด็กๆจะมาเล่นด้วยพี่น้อง เดินเข้ามาในคอกเขานี่โอ้โหแต่ละตัว นี่ครับด้านขวา ก็จะเป็นลักษณะนี้นี่ตอนเช้านะครับเช้าหกโมงเช้าหกโมงครึ่ง เขายังไม่ได้กินอะไรตอนเช้าก็จะมีกระดูก ซี่โครงให้เห็นนิดหน่อยนะธรรมชาติเนาะ นี่เป็นควายพ่อพันธุ์ที่ผม ดูไว้อีกตัวหนึ่งว่าควายตัวนี้ถ้าโตไปนะครับอายุมากขึ้นเนี่ย เขาจะเป็นควายที่ใหญ่นะครับร่างกายจะใหญ่จะใหญ่โตอีกตัวหนึ่ง ลองดูนะครับเล็บเท้าอะไรต่างๆดูดีหมดหางยาว นะครับหางยาว อ่าเนี่ยไข่ไข่ก็สวยครับไข่ก็ตรงดีไม่บิดไม่เบี้ยว นี่หน้าผากก็หล่อนะหน้าตาหล่อ นิสัยก็ดีครับเป็นควายใจดี อ่าเทียบ การยืนการอะไรต่างๆขึ้นทับควายนี่แม่นมากนะครับขึ้นทับควายแม่นมาก นี่แหละครับเจ้าทองดำควายของเสี่ยหนู อ่ามาอยู่ที่นี่ สิบเดือนแล้วนะครับมาตั้งแต่เดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่แหละครับ มาอยู่ได้สิบเดือนแล้วปรับโครงสร้างได้ได้เยอะมากแล้วครับพี่น้อง ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการยัดเนื้อนะครับอ่า ฤดูกาลนี้แหละนะเขายังไม่ได้เต็มเขายังไม่ได้เต็มควายนะเปรียวอะไรยังไม่มีนะคอยังเล็กนิดเดียว พี่น้องดูครับ เนี่ยคอยังเล็กนิดเดียว คอสั้นๆ อืมดำดง อืมหน้าตาก็หล่อเราดีครับพี่น้อง ฝากไว้ด้วยครับฝากไว้ด้วยติดตามด้วยครับ